เออ
เอ้า เป็นไงเอื้อย โอ้ย โทรไปหน้าตาตื่นแท้เดี๋ยวนี้ ข้อยก็เฮ็ดงานอยู่เนี่ย เป็นหยัง บ่สบายตินี่
เออ โจมเอื้อยขึ้นรถก่อน
ไปหาหมอเลยดิ โอ้ยเนาะ ข้อยก็มาผู้เดียวนะ รถก็จอดอยู่ ข้อยต้องไปเอารถก่อนดิ ไปโรงพยาบาลไหนล่ะ
บ่ไปโรงพยาบาล
เอา เจ้าสิไปไส
ไปบ้านหมู่อีนางน่ะนะ
เอา ก็ป่วยคือบ่ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ ไปหาหมู่เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ห่วย
เขาโทรมานำสองสามเทื่อแล้ว
เอา เป็นหยัง
เขาขาขาด
เอา อีนางน่ะ
อีนางอะนะ ขาขาด ขาไผ่มันขาด มันรอกูนานแล้วเนี่ย มาโจมกูขึ้นรถเนี่ย มันสิบ่ทันเขา
ฮะ ขาไผ่ขาด
เออ
ไปเจ้าอยู่ที่ไสนี่
ไปบ้านอีนางนั่นละ
มึงป่วยบ่
ป่วยอยู่ แต่ว่าอยากไปหาหมู่
โอ้ สั่งมึงนี้เนาะ หามึงเอ้ย โอ้ย ดีวะ หามึง